เอาสักสุดบอ
เอ้ยทำอะไรเนี่ยเอ้ย
จริงๆมันต้องลองได้แต่ว่าหัวเข้า
ยัดดิยัดยัดยัดเข้าไปแบบเมื่อกี้นี่ตลกเลย เก๋ไปลองเสื้อ เอาติดติดติด
ลองบ่ได้ อันนี้ไง
ลองหัวได้ค่ะ
อ่ะ
ฮะ ชอบไหม ชอบใจกับชุด สวยลายรูปหัวใจวะ ชอบเปล่า
นี่ไงไม่ต้อง คือเขาบอกแล้วไงเทคนิคคือถ้าเกิดอยากให้ดูว่ามาหลายวันน่ะต้องมีชุดมาเปลี่ยน
อ่า
เนี่ยเราเสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนชุดตรงนี้
แล้วให้เขาถ่ายรูปอีกอะ
เออแล้วเราก็ไปถ่ายกำแพงที่เดิม
โอ้ยเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
ก็จะได้รู้สึกว่ามาหลายวันไง
โอ้ยดูดิใครซื้อเนื้อย่างกับไข่มันกินยังไม่หมดแล้วมันห้อยแขนเป็นราวตากผ้า
โอ้ยมันเบานิดเดียวเองเนาะ แล้วเจ้าพี่เนาะแค่แป๊บเดียวนานๆมาทีถูก ว้า เอาไม่ออกแล้วติดคอ